สวัสดีครับสวัสดีนะครับอ่ะ เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับเพื่อนสมาชิกนะครับอ่ะทางเพจและ Facebook และช่อง YouTube ลูกสลา Channel นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเวลาตีสามนะครับห้าสิบห้านะครับ อ่ะ ก็คือผม จะเอาสูตรเก่านะครับสูตรเก่าเดินดีนะครับ ของแนวทางนะครับแนวทางปักหลักร้อยนะครับบนนะครับ อ่ะโดยเอาหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นบวกหลักหน่วยแล้วก็บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็ หลักหน่วยนะครับท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับผมนะอันนี้เป็นเล่มเก่านะครับผมนะเป็นเล่มเก่าที่ผม อ่ะเก็บไว้นะครับ แล้ววันนี้ผมเว้นไว้นะครับผมเว้นไว้งวดเดียวนะครับแล้วมันก็ออกอีกหลักร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อ่ะทำเริ่มต้นที่ งวดประจำวันที่สามสิบเดือนสิบสองนะครับอันนี้วันที่สิบหกนะครับธันวานะครับ อ่ะสิบหกธันวาแล้วก็ต่อไปเลยนะครับสามสิบเดือนสิบสองนะครับอ่ะผมไม่ได้ทำนะครับผมเก็บ หลักร้อยนะครับเป็นเล่มเก่านะครับผมก็เลยไม่ได้ทำเลยหลักร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาทำดูนะครับอ่ะ ยังไงก็ ผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับอ่ะดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับหลักร้อยนะครับจับหลัก นะครับหลักร้อยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราจะเอาหลักร้อยก่อนนะครับผมนะวันนี้นะครับ อ่ะโดยเอาหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นบวกหลักหน่วยแล้วก็บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็บวกหลักหน่วย นะครับท้ายครั้งที่หนึ่งด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะตั้งหมายเลขไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับโดยเอาห้านะครับห้าบวกเจ็ดนะครับห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองนะครับ อ่ะสิบสองนะครับ บวกเก้านะครับ อ่า สิบสองบวกเก้าได้เท่าไหร่ได้ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดบวกสี่นะครับได้ยี่สิบห้านะครับผม ใส่ห้าลงไปนะครับหลักร้อยนะครับห้า ห้าบวกสาม ห้า หก เจ็ด แปดนะครับอ่าแปดนะครับ แปดบวกหนึ่งนะครับเป็นเก้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับหลักร้อยนะครับ จะได้ ห้าเอ็กซ์ นะครับ ห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ เก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ อ่ะ ผลที่ออกนะครับวันที่สามสิบเดือนสิบสองเดี๋ยวผมดูให้นะครับ ผลที่ออกสามสิบเดือนสิบสอง ห้า สี่ สี่นะครับผมนะ อ่าห้า สี่ สี่นะครับอ่ะหลักร้อย เราไปตกที่ไหนนะครับอ่ะตกที่เลขห้านะครับผมนะอ่านี่ตกที่เลขห้านะครับอ่าเรามาตามต่อกันนะครับผมนะกับงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดเอา เหมือนกันนะครับหลักหมื่นบวกหลักหน่วยนะครับเอาสองบวกสี่นะครับสองบวกสี่ สองบวกสี่เป็นหกนะครับหกบวกแปดนะครับหกบวกแปดเป็น สิบสี่นะครับผมนะสิบสี่ บวกสองนะครับสิบสี่บวกสองได้ สิบหกนะครับผมนะใส่หกลงไปนะครับ หกบวกสามนะครับเป็นเก้านะครับอ่ะเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์นะครับแล้วผมจะตั้งไว้นะครับ หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ เก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ แล้วก็ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับผมนะอ่ะเรามาดูกันนะครับงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะครับออกอะไรนะครับ งวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะครับอ่ะนี่นะครับ งวดประจำวันที่สิบเจ็ดออก เก้าเจ็ดเก้านะครับผมนะอ่ะ เก้าเจ็ดเก้านะครับ งวดประจำวันที่สิบเจ็ดออกเก้าเจ็ดเก้าเราก็มาลงนี่นะครับเก้า เจ็ด เก้านะครับอ่ะ เก้าเจ็ดเก้าปากกาแดงวงนะครับผมนะ มีแค่สามหลักเองหลักร้อยนะครับอ่ะเก้าหลักร้อยตัวนี้นะครับ อ่ะเรามาดูต่อไปนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับอ่ะอันนี้เป็น ต่อเนื่องจากอ่าสูตรเก่านะครับ ต่อเนื่องจากสูตรเก่าสูตรที่แล้วผมไม่ได้ทำนะครับผมเพิ่งเอามาทำต่อเนื่องนะครับอันนี้งวดประจำวันที่สิบหกนะครับที่ว่าสี่กับเจ็ดนะครับผมนะที่มันออกอะไรนะครับสี่กับเจ็ดนะครับงวดประจำวันที่สิบหก สี่กับเจ็ด สิบหก สี่กับเจ็ดมันออกเจ็ดห้าเจ็ดนะครับผมนะอ่ะออกเจ็ดห้าเจ็ดก็ถือว่าสี่กับเจ็ดออกหลักร้อยก็คือเลขเจ็ดก็คือเข้านะครับผมก็เลยเอาเล่มเก่ามานะครับอ่ะมาตามต่อกันเลยนะครับตามต่อกันเลยนะครับเอาศูนย์นะครับศูนย์บวกเก้านะครับ ศูนย์บวกเก้าได้เก้านะครับเก้าบวกหนึ่งนะครับเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นเท่าไหร่นะครับสิบหกนะครับผมใส่หกนะครับหกบวกสามได้เก้านะครับเก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์นะครับอ่ะตัวเดิมนะครับ หก เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ อ่า เลขที่ออกนะครับงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสองนะครับมีอะไรนะครับ ศูนย์หกสามนะครับผมนะศูนย์หกสามนะครับมาเลขอะไรนะครับผมนะ อ่ะ มาเลขศูนย์นะครับอ่ะ จับได้ไล่ทันเลยนะครับ เพราะว่าสูตรเก่านะครับอันนี้สูตรเก่าเดินดีนะครับผมเก็บไว้นานนะครับเล่มหมดแล้วผมก็เก็บไว้เก็บไว้นะครับ สูตรเดินหลักร้อยปักหลักร้อยนะครับอ่ะเรามาดูนะครับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสองนะครับสองพันยี่สิบสี่ จะออกตัวไหนนะครับผมนะอ่ะโดยเอาศูนย์บวกสามนะครับได้สามนะครับสามบวก ห้านะครับสามบวกห้า อ่าได้ได้ได้แปดนะครับแปดบวกหนึ่งนะครับเป็นเก้านะครับผมนะ อ่ะใส่เก้าลงไปเก้าบวก เก้าบวกสามนะครับเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับใส่สองนะครับสองบวกหนึ่ง เป็นสามนะครับผมจะตั้งไว้ที่ เก้า เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ สาม เอ็กซ์ นะครับผมนะ อ่ะดูซิว่า งวดประจำวันที่ สิบหก นะครับ หลักร้อยจะมาตัวไหนนะครับผมนะ อ่ะหลักร้อยจะมาตัวไหนนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก นะครับผมนะ อ่ะดูเอานะครับ ผมแบ่งปันแนวทางผมทำไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ดูคิดวิเคราะห์แยกแยะ ดูคลิปอย่างมีสตินะครับอ่ะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางแล้วนะครับโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับ อ่า ก็คือคลิปคลิปนี้ไม่สนับสนุนทุกคนเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางผมทำไว้เพื่อเป็นแนวทางแล้ว หลักร้อยนะครับ ปักหลักร้อยงวดประจำวันที่ สิบหก เดือน สอง สองพันยี่สิบสี่ จะมี เก้า สอง สาม นะครับ เก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับอ่ะยังไงก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีนะครับอ่ะมีความสุขปังๆเฮงๆรวยๆนะครับ ขอบคุณครับผม